สวัสดีครับทุกคน กับผมต้องถามก่อนว่า EP 1เป็นยังไงบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่า ต้องมีแบบใส่แว่นแล้วก็แบบ นะมี เนี่ยสารวัตรนักเรียนเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างพอดูกันเสร็จหมดแล้วชอบไหมมีความติอะไรไหมเขียนมาบอกกันหน่อยสิ ให้กับผมรู้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อถ้าใครไม่รู้นะครับผม ก็ ระหว่างที่ผมไลฟ์ในIG เนี่ยผมไลฟ์ใน Twitch ด้วย ซึ่ง เดี๋ยวผมเขียนลงไปก่อนนะ ซึ่งในนั้นเนี่ยผมก็จะไลฟ์เขียน ไม่ใช่ไลฟ์หรอกมันก็จะเป็นการ stream เกมการอะไรใช่ไหม แล้วก็มันก็จะเห็นถึง พวกผมด้วยเวลาผมทำอะไรไลฟ์อะไรและผมว่าเนี่ยผมน่าจะไลฟ์ มีการไลฟ์ดู Gifted ในวันอื่นด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะเป็นยังไง นะครับผมไหนมีใครบอกกันมาบ้างซิว่าเป็นไงบ้างตอนแรกชอบอะไรชอบตรงไหน นะ มาคุยกันหน่อยมาคุยกันหน่อย นะครับ มาคุยกันหน่อยมาคุยกันหน่อย Hello Hello โอเคมาต่อ Resume Live เมื่อกี้มีสายเข้ามานิดหน่อย <laughs> นะครับผม ไหนมาดูบ้างซิว่าเป็นยังไงกันบ้างนี่ ใครมีคำถามชอบยังไงชอบยังไงมีคนเขียนมาละเนี่ย EP 1สนุกมากๆ EP 1สนุกใช่ไหมเนี่ยก็ต้องรอ EP 2อาทิตย์หน้าเนาะวันอาทิตย์ Is the Gifted Graduation streaming now อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะใครไม่รู้ Gifted เนี่ยตอนนี้กำลัง stream อยู่ที่GMM25 และถ้าเรารอ 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยหรือว่า 10:30 p.m. in Thailand time นะเราก็จะไปดูกันได้ที่ทาง LINE TV หรือว่าดูย้อนหลังได้นะครับผม นะสนุกมากเห็นไหมขอบคุณมากครับทุกคนที่ดู นี่ <laughs> มีคนเขียนมาบอกว่าร้ายเกินไปไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นก็โอเคอยู่โอเคอยู่นะ หลายคนก็น่าจะชอบเหมือนกัน เดี๋ยวเราไป หาคำถามอะไรหน่อย กรรมการนักเรียนดุมาก <laughs> รุ่นแทนไทม์เลยก็ใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะก็มันก็จะเนื้อเรื่องเนี่ยตัวผมจะเป็นสารวัตรนักเรียน ก็คือ ภาษาอังกฤษเขาน่าจะเรียกว่าแบบ student committee มั้งน่าจะเป็น student committee พวกแบบ student president พวกdisciplinary committee ใช่ก็จะเป็นพวกนั้นก็จะคอยจับผิดคนอื่นอย่างเช่นพวกแบบไอ้ไทม์พวกอะไรพวกเนี้ยที่ไปป่วนโรงเรียนก็ไป นะก็ มันป่วนอะใช่ไหมก็เราก็รำคาญทุกวันใช่ปะเราก็ตัดไปทิ้งซะ ไหนใครมีอะไรผมว่าผมจะปิดคำถามใน IG ดีกว่าเราเอามาเป็นดูเป็น พิน เป็นเมนต์ข้างล่างดีกว่า สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับอันนี้ผมเปิดไลฟ์อยู่2ทางตอนนี้อยู่มี IG ทางหนึ่งแล้วก็มีบน Twitch อีกทางหนึ่ง ซึ่งถ้าเห็น setup เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู setup ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับนี่แล้วมีกล้องข้าง ซึ่งเนี่ยผมกำลังกะว่าเนี่ยอาจจะมีการไลฟ์ดู Gifted อะไรประมาณนี้ให้มัน สนุกสนุกหน่อยนะดังนั้นใครอยากดูก็เข้าไปชวนกันได้ Still waiting for the gifted graduation to be in YouTube ถูกไหม ก็ใครที่ อยากจะดู ย้อนหลังก็ไปดูกันบน LINE TV นะครับ 4 ทุ่มครึ่ง If you want to watch Gifted right now, I'm not sure if there's subtitles or not, but you can go to LINE TV in about 50 minutes or so. LINE TV, and then you can go right in search of Gifted Graduation and watch it there in about 50 minutes. So if you're interested, go in and yeah. มีคนถามมาว่ายากไหมบทนี้โดยส่วนตัวผมว่ายากเหมือนกันครับสำหรับผมเพราะว่ามันค่อนข้าง ไกลตัวแล้วค่อนข้างขัดกับนิสัยของผมผมไม่ได้เป็นคนดุขนาดนั้น หรือเป็นคนแบบจับผิดคนอื่นขนาดนั้นเหมือนในเรื่องเมื่อกี้ก็จะไปแบบ ฮะไอ้ทามเหรอฮะฮะไม่ได้ไปจับผิดอะไรขนาดนั้นก็เลยใช่บทนี้ก็จะค่อนข้างไกลตัวหน่อยนะ I just streamed at GMM25 but I don't understand anything but I understand the emotions ก็เดี๋ยวถ้าสำหรับแฟนต่างชาติที่อยากจะดูก็คงต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าผมว่ามันต้องใช้เวลาในการ แปลมั้ง แล้วก็กว่าเขาจะออกอากาศให้แฟนต่างประเทศดูนะครับผม ก็เห็นก็รู้เลยว่าโอ้โหว่า เนี่ยคนเนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วก็ อยากรู้ว่าเฮ้ยดูกันแล้วคิดว่าเป็นไง มีความรู้สึกยังไงกัน มี theory อะไรไหมมี theory อะไรไหม ใครมี theory มีอะไรลงมาเขียนลงมาหน่อยเขียนลงมาหน่อยจากที่ EP 1ดูไปแล้วเนี่ยคิดว่าไงกันบ้างเพราะว่าเราก็เห็นตัวละครใหม่ๆใช่ไหมอย่างเช่นพี่ไทม์เติร์ดเกรสนะ3ตัวแล้วแล้วก็มีครูดารินกับผอ.ไอ้ไม่ใช่ครูดารินกับ รัฐมนตรีการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ น่า ไหนมี theory อะไรบ้างให้ผมมาลองอ่านดูมาคัดกรองดูว่ามันเป็นไงมันถูกหรือผิดหรืออะไร นะ ไหนมีใครลองเขียนลงมาดิเขียนลงมาดิคิดว่าไงกันบ้าง เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าหลายคนเนี่ยน่าจะช็อกกับฉากแรก อะผมว่าเป็นฉากที่เด็ดที่สุดละฉากแรกที่จะเห็น พี่เตพี่น้ำตาลกับพี่ลีสามคนเนี่ยน่าจะช็อกสุดแล้ว ครูดารินคือชั่วมากนะเอ้ยเห็นไหม ครูดาริน ไม่เคยดูสักซีซั่นมาดูซีซั่นนี้แล้วจะเข้าใจไหม อันนี้ผมว่าเป็นคำถามที่ดี ผมว่าคุณสามารถเข้าใจเนื้อเรื่องได้ เกือบทั้งหมดเลยถ้ามาดูซีซั่นนี้แต่ว่าถ้าไปดูซีซั่นก่อนเนี่ยมันจะช่วยให้เข้าใจในตัวโลกของเด็กกิฟต์มากขึ้นไปอีกแล้วเข้าใจว่าสิ่งที่แต่ละคนทำเนี่ยเขาทำเพราะอะไรเขาทำเพราะเขามีจุดประสงค์อะไรแล้วเขา มีปมอะไรในอดีตที่ให้นิสัยเขาออกมาเป็นแบบนั้นแล้วก็ให้เขา ทำในสิ่งที่เขาทำแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าถ้าคุณมาดู ไม่ใช่คนถ้าใครมาดู ซีซั่นนี้เลยเนี่ยก็น่าจะเข้าใจอยู่แต่ก็ฝากดูซีซั่นแรกด้วยเพราะซีซั่นแรกเนี่ยดีจริง นะครับ ซีซั่นนี้เนี่ยก็หวังว่า ดีกว่านะครับ Guess what, those theories did come true ก็มีคนบอกว่าไอ้พวกที่มีคนไปนู่นนี่ไปคิด ทฤษฎีต่างๆนู่นนี่นั่นก็กลายเป็นความจริงใช่ไหมถ้า 5 ทุ่มครึ่งในฟิลิปปินส์What time will GMMTV post in YouTube channel? ไม่แน่ใจครับ I'm not sure what time. I'm assuming for 10:30 Thailand, so that's plus 7 GMT. I'm assuming, I'm not sure, because that's when LINE TV comes out. But so I'm gonna say YouTube is also gonna come out at 10:30. Yeah, 11:30 in Philippines.
ตอนจบภาค ตอนจบภาคหนึ่งคืองงอ๋อคือตอนจบภาคหนึ่งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันคือ เหมือนแปงโดนลบความทรงจำถ้าใครไม่เข้าใจนะผมก็จะอธิบายให้ฟังแปงเนี่ยโดนลบความทรงจำ แล้วเหมือนกับว่า คือเหมือนกับว่าทุกคนอ่ะ น่าจะถูกสั่งห้ามไปคุยกับแปงห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของแปงทีนี้เนี่ย มันก็มีไอ้พวกคลิปต่างๆที่แปงเขาเคยอัดไว้ แล้วเขาก็กลับมาย้อนดูเพราะว่าเหมือนเวฟก็ไปแบบ ไปจัดให้แปงได้กลับไปดูย้อนดูคลิปเก่าๆแล้วเขาก็จำได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำมาเกิดอะไรขึ้นแล้วอะไรบ้างแล้วมันก็เหมือนกับว่า ลงท้ายที่ว่า ภารกิจของเราอ่ะยังไม่เสร็จเราต้องมารวมตัวกันอีกครั้งแต่ตอนนี้เราไม่ได้รวมตัวกันแค่ เราไม่ได้รวมตัวกันแค่ เด็กกิฟต์อย่างเดียวละก็แค่แบบให้ทุกคนต้องมาร่วมมือร่วมใจพยายาม สู้กับผอ.แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยอย่างที่ วันนี้มันจะมีหลายมิติ ผมจะขโมยคำพูดของพี่วิกเตอร์มาหน่อยก็คือที่เขาบอกว่ามันจะมีทั้ง เด็กกับเด็กทะเลาะกันซึ่งอ่ะก็จะเห็นแล้วมีผมมีไทม์ใช่ไหมผมกับไทม์ทะเลาะกันแล้วก็มี อีกกลุ่มมีกลุ่มต่อต้านด้วยนะถ้าใครดูมันจะมีกลุ่มต่อต้านเด็ก gift ที่คอยไปเขียนถ้าใครดูใน trailer มันจะเขียน fuck gifted ถูกไหมถ้าใครไปดูใน EP 1มันก็จะมีเขียนอยู่ตอนไทม์อยู่ในห้องน้ำก็จะมีเขียนกราฟฟิตี้อยู่ว่าแบบอันนี้มันไม่ดีเลยนะ แล้วมีนักเรียนกับอาจารย์เหมือนกับซีซั่นที่แล้วแล้วก็ใน spoil เหรอแพทริกฉันไม่ได้ spoil เว้ยคือ ไม่ได้ spoil นะอันนี้แค่ recap สิ่งที่เกิดขึ้นใน EP 1ถ้าเห็นที่มันจะมีสู้กับอาจารย์ก็จะมีของซีซั่นที่แล้วแล้วก็ของ EP นี้ก็จะมีกัด EP นี้อย่างน้อย EP นี้ยังกัดกันนิดๆหน่อยๆอย่างเช่นพีมกับ ครูวิสิตซึ่งถ้าใครไม่รู้ครูวิสิตเป็นฝ่ายปกครองในเรื่องเขาก็เป็นแค่แบบครูฝ่ายปกครองเฉยๆแล้วก็แบบกัดกันนิดๆหน่อยๆแล้วก็อีกอันนึงอ่ะที่เด็ดคือ ครูดาลินที่เป็นตัวละครใหม่ของเราแล้วก็ผอ.นะครับ ซึ่งโอ้โห อันนั้น เราดูแค่เนี้ยแค่ฉากนิดๆเนี่ย ก็มีละมีเอา พยายามจะให้ผอ.กินชาแล้วก็เหมือนกับกำจัดผอ.อ่ะ แค่นี้ก็โหดแล้วนะแค่ออกมาเป็น EP แรกอ่ะใช่ไหมทุกคนคิดว่าไงบ้าง มีคนถามมาว่า if you're a gifted student in real life what potential do you really want ถ้าเป็นเด็ก gift เหรอ ผมว่าพลังที่อยากได้ถ้าเป็นเด็ก gift น่าจะเป็นพลัง ถ้าเป็นเด็ก gift จริงๆพลังที่ดี คิดไม่ออกเลยอะ แต่ก็น่าจะโดยส่วนตัวเนี่ยชอบพลังของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งก็ยังไม่บอกนะว่าคืออะไร ต้องไปดูกันเอา ไม่ spoil ครับผม ใครอยากรู้ก็ติดตามกันเอานะ ว่าจะขึ้นมาใน EP ไหน แล้วก็จะมีพลังอะไรนะครับผม <laughs> ร้ายกาจนะครูดารินใช่ครูดารินร้ายกาจจริงๆ ครับ I can't understand. Oh, the potential that I want would probably be my own potential, which I have in the series. But as we all know, I can't tell you yet and I can't spoil. So stay tuned and you'll see what my potential is eventually. Do you have a favorite scene in The Gifted? Favorite scene? Favorite scene มันพูดไม่ได้อะดิ <laughs> I can't say. I don't know พูดไม่ได้นะครับ ก็เนี่ย Gifted EP 1 ก็จะเป็นแบบนี้ ใคร โอ้โห แต่ผมว่าสุดจริงนะ ใครที่แบบมาดูแล้วเนี่ย บอกเลยรุ่น 16 เนี่ยมีคนเขียนมารุ่น 16 เป็นตัวอย่างแท้ รุ่น 15 นี่ไม่เหลือเลย <laughs> ไม่แต่รุ่น 16 เนี่ย ก็มีรุ่น 16 จริง ๆ แล้วมันก็เผยออกมาแล้วนะ แต่ในเรื่องมันยังไม่เผยไง คือรุ่น 16 ก็จะมีพวกไอเช่นผมไทม์แล้วก็เกรซ3คนละ แล้วก็ที่เหลือใครอีกก็จะไปดูกันนะครับผม ทุกคนรอ 5 ทุ่มครึ่งนะ ก็จะเหลืออีกประมาณสัก30 ไม่ใช่ 30 สิ เหลืออีกประมาณ 40 นาทีนะจนกว่าจะมา So if you're waiting for 5:30 p.m., you're welcome to stay tuned and go over with it and do whatever you want while waiting for Gifted. I'm not sure if there'll be English subs, but I think personally there should be English subs by the time you guys get into it and see the episode. So ผมพูดอย่างนี้ก่อนแล้วกันสำหรับ IG Live เนี่ยผมจะแค่นี้ก่อนนะครับผมจะไลฟ์ต่อแต่ว่า IG Q&A เนี่ยผมจะปิดไว้แค่นี้ละประมาณ 20 นาที 15 นาที 20 นาทีก็พอใครอยากดูผมต่อไปดูกันได้ทาง twitch.tv นะครับ ที่ผม pin ไว้เนี่ย /phuwintang เพราะว่าผมจะ live stream ต่อตรงนั้น ส่วน IG Q&A ผมจะหยุดแค่นี้ละนะครับใครเข้าไม่เป็นก็ไปที่ Google นะครับ แล้วก็ search นี่ twitch.tv/phuwintang นะครับ เข้าไป แล้วก็ไปกด follow แล้วก็กดดูได้เลย ผมเปิด live stream อยู่แล้ว อยู่ข้างใน So for those who don't understand, I am going to close the Instagram Live at here, and I'm going to continue streaming on twitch.tv. That's the link right here, twitch.tv/phuwintang. All you need to do is open Google and type in the link, and it will direct you up to my page. So you can just press follow and then just watch the stream from there. Because in there I'll be answering questions and I'll be doing like a bit of live gaming and streaming. So IG Live ผมขอปิดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากเลยทุกคนที่มาดู Gifted EP 1 นะครับผม Thank you very much everyone for watching the Gifted Graduation first episode, and we'll see you next week for the second episode. Bye.